ฉันชื่อสีแพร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 สีแพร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 
แม่อยู่นี่มานานยังครับ
สีแพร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  เสียเนนันนันนันโบนันนันตายมันโตตายมันตายจาตาโบยกาโบนะกาตายโตโนโกโยโนโดอาบุยเลโกโตโยโนโนโดโนปเตโตโนโกโตเสเตโจโตโตโตจะมาโกตุยจิมุปะโตมาโกติสินโกจะมาปันติเชนม สีแพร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  ฉันให้เลยงวดนี้เอาไปเต็มที่เล่าจ๊ะ ถ้าเธอถูกนำมา ลำให้ฉันด้วยนะ ฉันอยากหาปลาฉันอยากหาปูฉันอยากไหว้ครูสักการะบูชาฉันอยากได้สวยร่ำรวยสมใจโชคลาภก้อนใหญ่เอาไปเอาไปเอาไปเล่าดา งวดนี้งวดนี้งวดนี้พี่จ๋าได้สมดังว่าได้ค่าน้ำมันฉันให้เลขนี้สุขสีสุขสันต์ถูกกันทุกวันทุกวันทุกวัน
วันที่หนึ่งใช่ไหมแม่
วันนี้ลากไปยาวไกลหวยใหญ่ลอตเตอรี่ชื่นใจเลขนี้เลขนี้เลขนี้
หาบหาบปลาหาบปู
ชุดสวยดอกไม้ทัดหูชื่นใจดอกไม้ดอกใหญ่ห้าวาห้าวา
ดอกไม้ดอกไม้
เพราะฉันชอบใจทุกท่านที่มาขอบใจขอบใจสักการะบูชาแต่ไม่เอาขนมมาให้ฉันกินด้วยสิ
วันนี้ลูกไม่ได้เตรียมเลย
ไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่นี่
ที่มาถามพระอาจารย์ถวายสังฆทานพระอาจารย์แล้วถึงได้พระอาจารย์ท่านบอกมาก็ถึงได้รู้ว่าแม่อยู่ที่นี่ ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวพวกลูกๆก็จะมา
แม่ ถ้าแม่จับลูกอยู่งี้ ไปไม่ได้นะแม่ ลูก <laughs> หิวข้าว เดี๋ยวลูกมาถวายให้
ก่อนแล้วน้ำแดงมาถวายนะแม่นะ
ลูกหลานไปกินข้าวก่อนแล้วลูกหลานเอาน้ำแดงมาถวาย
วันนี้เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้ก่อน
โอ้ยเจ้า
กับขนมเนาะแม่บอกว่าอยากได้ขนม
ขาดิ ขา
เดี๋ยวออกไปซื้อก่อนนะคะ
เดี๋ยวขนม
ค่ะ เดี๋ยวแวะมาใหม่นะแม่นะ
ในในรถเรามีขนมอะไรบ้างคะ
และ
แม่ถอยก่อนได้ไหม
แข็งมากเลยอะตอนนี้
ไม่ถอยหรอก
แม่จ๋าเดี๋ยวเอามาถวาย
รู้
เดี๋ยวมาถวายแม่กำลังไปเอา
ดูแม่ดูแม่ยิ้มสิแม่แม่ยิ้มแบบปากขึ้นข้างบนแม่
แม่ห้าสามเก้านะ
แม่
กระหึ่มนะ บอกเลยนะว่ากระหึ่มนะ
เนาะลูกลูกปวด ดูดิ
แม่ถอยก่อนได้ไหม
ไปไม่ได้อ่ะแม่แม่กดอยู่ขาเดียวอะแม่แม่แม่ถอยก่อนลูกยังไม่ไปก็ได้แม่แม่
อยู่นี่แหละแต่ว่าถอยก่อน
แม่ แม่เจ้าไปซื้อห้าห้าสา
อ่า
นะ
ม
ให้เมย์น้องเมย์อันนี้ต้องเสียไปนะ
เก้า แม่ก็ยังไม่ถอยอีกสามเก้าห้าสามเก้าห้าสามเก้าเอาขึ้นให้ค่าห้าสามเก้า
ออกแล้ว
ได้แล้ว
สา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
ได้ขนมกับน้ำแดงเรียบร้อย
แม่ได้ขนมกับน้ำแดงแล้ว
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ